ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อเมซอนแถวแถวกำแพงเพชรนะครับผม เป็นอเมซอนที่มีน้ำน้อยที่สุดเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
พี่หลงมาหลงมา
อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊มนะครับ ร้านกาแฟอยู่ระหว่างทางกำลังจะเข้าจังหวัดตากนะครับผม นี่เราก็มากับแก๊งเพื่อนๆที่อิดโรย <laughs> เดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะไปแวะกันตรงไหนกันบ้างนะฮะ บัตรตัดไป
พี่หลงมาหลงมา
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดตากนะครับผม เราก็จะเขาจะเป็นเวิ้งที่แบบว่าให้สิบ สิบล้อมาจอดนะฮะ เราก็แวะมาอีกแล้ว อันนี้เราหลงมาตรงนี้ วิวสวยมาก เราจะลองไปดูวิวกันนะฮะ ไปชาวแก๊ง ชาวแก๊ง
พี่หลงมาหลงมามา
จ้า ตอนนี้เราก็มา อยู่ข้างทางแล้วนะครับ ระหว่างที่เรากำลังจะเข้าลำปางนะฮะ ตอนนี้เราหลงมาตรงทุ่ง อ่า เนเธอร์แลนด์ <laughs> ไม่ใช่ นี่ วิวมันสุดยอดมากเลยนะ ดูข้างหลัง ภูเขา เดี๋ยวเราจะลงไปขอเขาถ่ายในทุ่งนานะฮะตรงนี้ สวยจริงๆ บรรยากาศดีวันนี้เมฆเยอะมาก เวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราชอบเที่ยวที่แบบว่าช่วง low season บอกเลยเพราะว่ามัน มัน มัน มันจะเงียบสงบมากเลย แล้วก็แบบว่าบรรยากาศมันจะไม่เหมือนกับการที่ตอนที่คนที่มากันเยอะๆหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะ จุดมุ่งหมายของเราคือเชียงใหม่
พี่หลงมาหลงมามา
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรงข้ามกับวัดสุทธารามนะครับผมอยู่ที่ลำปางนั่นเอง นี่เราก็จะมาแวะทานอาหารข้างทางกัน เห็นมีเขียนว่าข้าวขาหมู แล้วก็มีเนื้อวัวนึ่ง เนื้อวัวนึ่ง ไม่รู้ว่ามีเนื้อวัวซ่องด้วยหรือเปล่า <laughs> นี่ก็เป็นอาหารบ้านๆริมล็อกรถ แล้วก็นี่น้องแมลงปออาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย หมูหมัก ข้าวซอย ข้าวขาหมู นี่ตลาดประชารัฐบ้านวังยาวเหนือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าร้านน้องแมลงปอจะมีอะไรเมนูไหนอร่อยอร่อยบ้างไหมบังเอิญมากนะครับผมร้านน้องแมลงปอเนี่ยคือน้องเขาเป็นไมค์ทองคำเด็กด้วย เป็นคนในวงการของเรานี่เองนะครับผม โอ้คนนี้ก็เลยมาลองสั่งก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เนื้อเปื่อยลองดูนะครับก็มีหลายอย่าง อร่อยแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนบังเอิญมากนะอยู่ตรงนี้สุดยอดสุดยอด สั่งใหม่แล้ว
จิ้มยังไงอะ
อร่อยอร่อย
เขาใหญ่ อ่า
ครับ เดี๋ยว
นางหวินตอนปลา อืมต้อย
สี่ชามร้อยแปดสิบหกอันนี้เป็นคุณแม่น้องแมงปอเลยหรือเปล่าครับ
เจ้า
อ๋อพอดีผมถ่ายรายการพี่หลงมาครับก็คือรายการอาหารเนี่ยแวะหลงไปเรื่อยๆอ่ะบังเอิญมาเจอพอดีบังเอิญบังเอิญ
เขาอยู่ป ห้า
อ๋อ
ปีห้าเก้า
ปีห้าเก้า
แล้วเขาเป็นเป็น แชมป์ภาคเหนือมาสาม
สามสมัยสามสมัยแล้วตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ครับ
เรียนหนังสืออยู่จะขึ้นมสอง
มสองเองยังน้องอยู่เลยตั้งใจเรียนเรียนเก่งใช่ไหม
ได้ได้ที่หนึ่งตลอด
ได้ที่หนึ่งตลอดเลย
จุดศูนย์ศูนย์ตลอด
สุดยอดมากคุณแม่ก็ทำอาหารอร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่หลงมาหลงมา
คือตอนนี้อยู่ตรงที่พักทางหลวงนะครับห้วยแม่สันนะครับทางที่จะไปเชียงใหม่คือแบบว่าผึ้งเยอะมากดูดิ โอ้ my god ผึ้งมาจากไหนเนี่ยฉี่ไม่ได้ โอ้โหแบบว่าทั้งต่อทั้งแตนอ่ะคือแบบว่าไม่รู้ว่าเข้าไปฉี่แล้วว่าแบบว่าอาจจะแบบว่าทำให้ทำให้แบบบิ๊กเบิ้มขึ้นก็ได้นะลองลองไหม คนปวดฉี่มาก อันนี้จานนี้ปวดฉี่มากครับแต่คือไม่ไหวแล้ว
ไปโดนผึ้งต่อยป่าวะ
โดนต่อยจะใหญ่ขึ้นนะ
น้อยอ่ะ ได้เลือกเขาแล้ว
กระจกเนี่ย
เข้าไปได้เข้าเลย มันไม่มี แต่ห้องที่อีเข้าอ่ะมี
เอาละครับ ตอนนี้เราก็พาอาจารย์อีกไม่รับหลอดของเรานะฮะมาที่อ่าตอนนี้เราอยู่บนม่อนแจ่มแล้วเนาะใกล้ถึงแล้ว อากาศกำลังดี ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ม่อนอิงดาวแล้วนะครับ เราพักมามาพักหลายรอบแล้ว เพราะเพราะหมูกระทะอย่างเดียวเท่านั้น ไปเข้าที่พักกัน อ่า นี้เราจะพักอยู่เป็นบ้านนะครับ คราวนี้เพราะว่าเต็มหมดเลยจองไม่ทันเนาะลูกกอล์ฟอากาศเป็นยังไงครับอาจารย์อาจารย์อีก
อืม
อาจารย์อีกไม่รับหลอด
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเย็นมากนะกำลังกำลังดี
ผมว่าตอนนี้ก็ประมาณจะห้าโมงแล้วนะครับ ยังไม่เย็นอีกเหรอครับ
ก็ไม่เย็นเท่าไหร่ถ้าเย็นต้องหกโมงเย็นเย็นกว่านี้
แต่ตอนคืนเย็นมากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ อาหารเช้า แม่เลือกอาหารเช้ายัง
ก็เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวเอาวิเอาขึ้นมาให้เขา
อ๋อโอเค หมูกระทะสั่งยัง
ก็เดี๋ยวอันนี้ไปดูกัน
โอเค อ่า เราอยู่ห้องระหว่างไม่ติดกัน เดี๋ยวเราจะยึดที่ตรงนี้มาเป็นที่พักพิงของเรานะครับ เอ๊ะตอนนี้เราก็มาแอบที่ห้องเพื่อนนะครับผม เราจะบอกว่าห้องข้างบนน่ะ อากาศดี คือบรรยากาศดีอาจจะไม่ได้ feel ลูกกอล์ฟ แต่อยู่อยู่แถวเดียวกับเต็นท์แถวบน ซึ่ง ซึ่งออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นแบบเนี้ย อืมมองข้ามเต็นท์ลูกกอล์ฟไปเลย ถือว่าถือว่าโอเคนะ แล้วก็ดูเป็นส่วนตัว มีห้องน้ำในตัว อ่า ถ้าเป็นเต็นท์ลูกกอล์ฟก็จะ ออกมาเข้าห้องน้ำข้างนอกนะครับ รออย่างเดียวคือหมูกระทะ เจอกัน